ช่วงนี้ไปดูสะพานอุตมานุสรณ์หรือว่าสะพานมอญสะพานไม้ยาวที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถูกน้ำพัดพังเสียหายเมื่อปีก่อนค่ะ ขณะนี้ซ่อมเสร็จแล้วและเตรียมเปิดใช้พรุ่งนี้ ติดตามกับคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลค่ะ
นักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาที่สะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญอย่างคึกคักเพื่อร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะ หลังจากที่ต้องใช้เวลาซ่อมแซมนานถึง 1 ปีเต็มค่ะ นี่คือบรรยากาศบนสะพานมอญในอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายรูป และสัมผัสความงดงามของสะพานข้ามแม่น้ำซองกาเลีย ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และยาวเป็นอันดับ 2 ของโลกค่ะ หลังจากที่กลับมาใช้งานได้อีกครั้งจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวสังขละบุรี และเจ้าหน้าที่ทหารกองพลทหารราบที่ 5 กองกำลังสุรศรีและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะทำให้บรรยากาศในช่วงสัปดาห์นี้คึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ดีใจ สบายใจด้วยแต่ฟังหลวงพ่อสร้างเอาไว้คงลง พังไว้นี่คงลงไม่ดีใจเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วก็ดีใจ
แล้วช่วงที่สะพานสร้างไอ้สะพานพังเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะไหม
มาเหมือนกันนะมาไม่ค่อยเยอะแบบนี้นี่มันมาเยอะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงเช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาตรบนสะพานตลอดจนพิธีกรรมทางศาสนาตลอดทั้งวันค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันมรณะของหลวงพ่ออุตตมะค่ะ และในช่วงเย็นก็จะมีการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวสังขละบุรี และการแสดง mini light and sound ซึ่งการเตรียมงานในขณะนี้ก็พร้อมแล้ว 100% ค่ะ
ขณะนี้สถานที่นั้นจัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้จำนวน1,000ที่นั่งนะครับ แล้วก็การเข้าชมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะอย่างไรก็ดีนะคะ ผู้ประกอบการรีสอร์ทในพื้นที่ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ยอดจองห้องพักในพื้นที่เต็มหมดแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศที่นี่ก็สามารถนำเต็นท์มากางนอนได้ค่ะ